อให้อายุมั่นขวัญยืน
ผมก็สะเดาะ ประตูกรอดหน้าต่าง
เอาอีกแล้ว
ตอนนี้กำลัง check sound ครับ
อ๋อ
ลองเสี่ยงดูไข่ว่าจะได้ไข่ดี
พี่จับไข่ยังว่าพี่ตักไข่ยัง
รางวัลมากมายนะครับ
เอาตักไข่แล้ว พี่ตักไข่ตัวเองเปล่า ตักไข่ อ๋อโอเค พี่ไม่รัก
ตอนนี้น้องอุ้งอิงมาแล้วครับ อุ้งอิงมาแล้วครับกับบอสครับ
เอามาครับมาเร็วๆ20 บาทครับของรางวัลยังมีเพียบเลย
ไม่รู้ว่าจะไปไส
ชิเกตเอากลับบ้านครับชิเกตขนกลับ
สำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับก็อย่ามัวโอ้ยลังเลใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาข้างใน
เราจะเลี้ยงตอนไหนเลี้ยง
ไหนไหน200ไหน
อย่าลืมว่า
200อะไร
เยเยไงไหน 200
สังกะสี ทุกมุมทุกที่ไม่มีรู
แทนที่จะให้นักดนตรี
เอ้า ก็พี่เป็นคนพูด
ฉันภาวนา
เอาเลยครับเอาเลย
ว่าสองร้อย
อย่างทางด้านหน้าอย่างเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ทำไมครูหมอนอิงเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ล่ะ
ผม รอด สังกะสีมาพี่รอดสังกะสี
อะไรเนี่ย
รอดมาได้ไงพี่
ก็ถึงว่าดิ
อ๋อพี่เป็นมอญ
ไปแล้วครับ <laughs> กวนประสาทตลอดครับ
พี่เป็นขอมใช่ไหมพี่เป็นขอมดำดินใช่ไหม โอเคครับ20 บาทครับเมื่อจับแล้วหยิบให้น้อง
ตอนนี้เรา check sound ครับตอนนี้น้องน่าจะ
ที่นอนยังเหลือเยอะเลย
ที่นอนยังเหลือเยอะคืนนี้เราจะปล่อยที่นอน
เดี๋ยว <laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยวดีนะที่ผมออกมาก่อนมากันครับพี่น้อง
จะได้อะไร
นั่งไปกวนครับนั่งไปกวนเดี๋ยวจะพาพี่น้องนั่งไปกวนครับ
พี่ดูหยาบคายมากดูเรียกเขายาย
เขา
เรียกเขาพี่
มีหลานแล้ว
ครับ
อ๋อคุณยาย โอ้ดูเครื่องพี่แกดูเครื่องเอ้าแกดูเครื่องผมอ่ะพี่
นอกเรียกตะมุย
อ๋อ พี่บ้านพี่บ้าน พี่ผมพูดภาษาเขมรนะ
ผมไม่เข้าใจ
ตอนนี้ก็
โอ้นี่ตอนนี้หิวก๋วยเตี๋ยวนะหิว
กำลังกินก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวนะ
น้องน่าจะหิวข้าว
ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีพี่นนท์ครับ เป
ตอนินี้ก็
ดขึ้น หุ่นดีนะครับวันนี้ครับ
ที่นอน
แหละ
ว่างไปเยอะนะครับ
ครับ
พี่น้องดวงดีจับ
เสียนนท์ครับ
ไข่ปลา
ครับ
ตักไข่ปลาได้ฟูกได้หมอนได้สาดได้เสื่อ
ครับ เอาไปให้หมดนะ
สวัสดีคุณพ่อครับ
ผมไม่อยากเก็บเอาไว้
ได้ยังกินครับพ่อ
ลำพังแค่ผมนอนคนเดียวเนี่ยผมก็ว้าเหวอยู่แล้วไม่อยากจะมีฟูกให้นอนคนเดียวอยากให้พี่น้องเอากลับไปให้หมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวครับ นั่นพ่อ อุ้งอิงนั่งกินข้าวอยู่กัน
เอากลับไปให้หมดเลยนะครับ
อุ้งอิง น้อง
20 บาทเท่านั้นเองครับแลกกับฟูกแลกกับหมอนแลกกับที่นอน20
กับบอด น่าจะ
บาทครับพี่น้องครับ
ย่าน
มาเร็วเร็วเร็ว
ล้านแม่นี่ถือซ้ำถือเลขเอา
มางั้นเดี๋ยวจะเอากลับบ้านหมดแล้วนะ
เราไปน้ำพ่อประจำเลยนี่ไหม เราไปน้ำพ่อประจำ
ก็ถ้าจะรอกันนาน
เมื่อวานนี่ก็เส้นเราไว้วัน
ไม่ต้องแย่งกันนะครับ
เน็ตใส่บ่ได้
ไม่คือไม่แย่งอยู่แล้ว
ครับ
คือเรามีบริการทุกคน20 บาทเท่านั้นท่านจะได้รางวัล
รางวัลที่สี่
199ฮะอย่างต่ำ อ้าวได้อีกแล้ว
ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อช่องต๋อง ลําเพลิน OFFlCAL ครับ
ยก
หวังน้องหัวม่วนกันครับ
มีเรือมาต่อยเมียต้องอ้างให้ต่อยเปลี่ยนตู้
ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ครับผมสวัสดีครับ ไก่จากเกาหลีดิ สวัสดี11ท่านครับ เงื้องักอยู่ด้วยครับตอนนี้ เพราะว่าผมยังครับ
แล้วตู้เย็นเมีย
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเหมือนกัน
เดี๋ยวดูก่อนว่าเมียหรือใคร นั่นตู้เย็นเมียถือเมียถือจริงด้วยโอ้ทำไมพี่รู้อ่ะเอ้ารู้ดิ โอ้ตู้เย็นเมียถือจริงด้วย ที่หลังให้ผัวมา
เอาละครับ
ขอให้ท่านโชคดี โอ้ดู20 บาทเท่านั้นเองได้กระติก ได้ตู้เย็นเมียถือไป
คณะกรรมการไล่มวยเลยครับเร่งมวยเลยครับท่านไวยพจน์นะครับเชิญครับ
โอ้
ครับคู่แรกครับพร้อมแล้วขึ้นเลยนะครับ
ได้พัดลม
เราช้ากันแล้วนะครับนักมวยเราเยอะนะครับ
ไปแชร์
ท่านก็เอาใบรายการเลยนะครับถ้าท่านหลุดท่าน
แต่ที่บ้านผมใช้
ก็คือต่อยหลังเขาเลยนะครับผมจะไล่ตามใบรายการเลยนะครับ
ขอบคุณมาก
ที่ท่านได้ชกนะครับวันนี้นะครับ ตามใบรายการนะครับ ครับตอนนี้ก็เสือเกมมาแล้วที่ 15,000 นะครับ ครับ สิทธิ์เสียเอกนะครับ ท่านอบตสุชาติท่านกรุณาเก็บมาด้วยนะครับแดนสยามอบตสุชาติครับ เก็บได้เท่าไหร่มาที่กองบริการเลยครับ นี้ครับตามฟอร์มแล้วนรกแตกโลกครับในครั้งนี้นะครับ
น่าจะซ้อมเพลงใหม่ครับมื้อนี้ครับ
วันนี้เรามี
ตอนนี้สังกะสีหลายหลายครับ คนหลาย
เอานิดนึงเหมือนยังคงครับของแท้
อ้อมมีเวทีมวยครับมื้อนี้มีเวทีมวยปะทะกับหมอลำครับ
ท่านคอยดูครับวันนี้เราจะมีมวยต้นกล้าเดินทางเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ท่านได้ชมครับ
มื้อนี้เดินก็กว้างขวางครับมื้อนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับครับผมไปกินมาหันครับ พอดีน้องกับบอสไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกันแต่ ห่างกันประมาณสัก นาทีหนึ่งนี่แหละครับ โอ้สวัสดีท่านอำมาตย์ครับ หัวเราะให้เบิ่งนะครับ หัวเราะให้เบิ่งให้เบิ่งมึงนะ เอาดีๆ <laughs> เอาขึ้นมาขึ้นเอาขึ้นมาขึ้นเอาขึ้นมาขึ้น
โอ้เป็น
เอาขึ้นมาขึ้นเอาขึ้นมาขึ้น
ฮะ
เอาขึ้นมาขึ้นหัวเราะขึ้นมาขึ้นนี่ครับ <laughs> แพงแพงฮอดเสียงหัวเราะเอาคิดเบิ่งเอาครับคิดเบิ่งเอา
ฮะ
คิดเบิ่งเอาแพงฮอดเสียงหัวเราะเอา
โอ้ย
ตกมาปีนี้เครื่องการันตีคือความผู้ให้
ดี
ตีนกากะลายปานห้อยรถไถเหยียบไว้เถิงหน้า บ่เบิ่งเจ้าของเฮ็ดปานเพิ่นเป็นซุปตา สังขาร
แดงจึ้งครึ่งครับพี่น้อง
บ่เบิ่งเอาหน้า จักน้อยแน่ตี
ตอนนี้ซ้อมเพลงใหม่อยู่ด้วยครับ เพลงต้องออกหมู่บ้านเมื่อก่อนครับ
เหยียบเบิ่งหน้าเพราะปันท่าทางปานนั้นก็ยังตามหารักแท้ อาเคยมีเคยข่าวเคยพองเดี๋ยวนี้เฮ็ดกำจังทั้งเหยียดทั้งดำทั้งแหล่แต่ทางหัวใจมันคือจังห่าวคักแน่แต่ทางหัวใจมันคือจังห่าวคักแน่โนสนโนแค จังคักแต่ดอ เพิ่นกันมีกูเดินมาพี่ เบิ่งเต่าพ่อตายปูมาเป็นไก่ก็ยังเมินแอบแบวปันว่าไม่รุ่นขึ้นไม่โอ้ยงัดหัวใจกะสร้างบ่อายบ่เขินมีงานบ้านใดก็สวนกันออกไปเซินผลงานบ้านใดก็พากันออกไปเซินไปเต้นอยู่เดินไปป้อนอยู่เดินไปเดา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 อยู่เดินอาหารบ่ลำจนแฟน ทั้งเท่าทั้งบ่สตายกะจักผู้ใดสิอยากได้เพิ่นเป็นแฟน หน้าเหี่ยวประเทศพวกเขาหมดแรงพวกเศร้าก็รอคนมาพวกแกเดี๋ยวเบิ่งสังขารมาเป็นตะยานเหนือแสนแนมเบิ่งผมหน้าค่อยหลับมาอกใจ
ได้ครับพี่น้อง
ขอเบาแข็งแข็งจักทับสิได้บ่ให้เบา
หูสีสีก็ครับ
บ่สดใส หน้าตา ว่าปานท่าทางปานนั้นก็ยังตามหาคนของใจ อยากแนะนำว่าให้ตายแล้วไปเกิดใหม่ จะไม่ได้เป็นภาระของใครโอ้ยคอยละนาย นายคักอีหลี คันมีคนอื่นมาพี่เป็นดีใจหลายเรียกบังเผาพ่อตายผู้มาเป็นไกลก็ยังเมินแอบแปวฝันว่าไว้รุ่นขึ้นไม่โอ้ยเงินหัวใจก็สร้างบ่อายบ่เขินมีบุญปานใดก็ต้นกันออกไปเซิร์คนงานปานใดก็พากันออกไปเซิร์ไปต่อไปเดินไปเต้นอยู่เดินไปเก้าไปเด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 าอยู่เดินอาหารหมอลำจนแฟน ทั้งเท่าทั้งบ่สดใสก็จักผู้ใดสิอยากได้เพิ่นเป็นแฟน หน้าเงียบบ่เห็นห่วงเขาหมดแรงพอเศร้าเฝ้าเรากันมาควงแขน บ้านแฟน เขาเบาแก่นแก่นจากคำสิได้บ่ให้เบาสะนอ ทั้งเก่าทั้งบ่สดใส ทั้งเก่าทั้งบ่สดใสจะจากผู้ใดสิอยากได้เพิ่นเป็นแฟน หน้าเหี่ยวปันเฮ็ดบวกเขาหมดแรงพอเศร้าเฝ้าเราคนมาควงแขนแนมเบิ่งสังขารมาเป็นตะยานเหลือแสนแนมเบิ่งโบกหน้าค่อยละมาอกใจแทนเขาเบาแข็งแข็งจากคำสิได้บ่ให้บ่สาดอ ทั้งเก่าทั้งบ่สดใส
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำด้วยครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องครับ